ด่วนสภาพอากาศของประเทศไทยตอนนี้ไม่ปกติแล้วจะมีถึง 3 ฤดูในวันเดียวเลยช่วงกลางคืนและช่วงฟ้าสางอากาศจะหนาวจัดจะพีคสุดช่วงกลางวันอากาศจะอบอ้าวและค่อนข้างร้อนจัดในช่วงบ่ายส่วนช่วงเย็นจะมีโอกาสเกิดฝนฝนกระจายตัวจุดเน้นๆของฝนที่จะตกและมีโอกาสตกมากด้วยจะอยู่ทางภาคใต้ตอนล่างแนวโน้มสภาพอากาศแต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาคจะเป็นอย่างไรติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเลยครับ สวัสดีวันอังคารที่ 16 ธันวาคมครับพ่อแม่พี่น้องอัปเดตสภาพอากาศล่าสุดของประเทศไทยวันนี้นะครับสภาพอากาศของประเทศไทยตอนนี้นะครับจะเจอถึง 3 ฤดูในวันเดียวไปไล่ทีละภาคครับไปดูภาคอีสานก่อนเลยไปดูฝนในภาคอีสานก่อนเลยนะครับมีโอกาสฝนตกได้เลยในภาคอีสานตอนบนและก็ตอนล่างจังหวัดที่มีโอกาสฝนตกครับเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายส่วนอีสานตอนล่างครับมีโอกาสฝนตกในจังหวัดนครศรีธรรมราชและบุรีรัมย์มีโอกาสฝนตกในวันนี้ครับฝนจะตกช่วงเย็นและช่วงกลางคืนจนถึงเที่ยงคืนนะครับมีโอกาสฝนตกหลังจากนั้นครับทุกจังหวัดในภาคอีสานในช่วงกลางคืนนี่จะเจอสภาพอากาศที่หนาวจัดเลยครับจะพีคสุดด้วยอุณหภูมิความหนาวในภาคอีสานตอนนี้ไม่มีท่าทีว่าจะอ่อนกำลังลงเลยมีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับอุณหภูมิจะลดลง 3-6 องศาเลยครับรับมือให้ดีๆกับความหนาวชุดนี้ในภาคอีสานส่วนกลางวันครับภาคอีสานนี่ก็จะร้อนจัดและจุดที่พีคที่สุดของความร้อนครับจะไล่ไปตั้งแต่ตอนเที่ยงจนถึงบ่าย4 โมงอากาศจะอบอ้าวและก็จะค่อนข้างร้อนจัดเลยครับสภาพอากาศของภาคอีสานตอนนี้จะมีถึง 3 ฤดูเลยรับมือให้ดีๆเลยครับไปดูภาคเหนือกันครับภาคเหนือนี่น่าเป็นห่วงเรื่องความหนาวมากที่สุดเลยครับจากการแผ่ลงมาของมวลอากาศเย็นที่มาจากทางประเทศจีนเป็นด่านแรกเลยครับที่รับความหนาวและตัวของมันหัวของมันครับตอนนี้ปักหลักที่ภาคเหนือตอนบนจังหวัดที่ต้องระวังกับความหนาวชุดนี้ครับและคาดว่าจะหนาวขึ้นเรื่อยๆด้วยแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางแพร่น่านพะเยาเชียงราย7จังหวัดนี้ในภาคเหนือตอนบนครับรับมือกับความหนาวให้ดีๆเลยช่วงกลางคืนนี่จะหนาวจัดจะพีคสุดนะครับจุดที่ต้องระวังมากที่สุดกับความหนาวชุดนี้นะครับจะอยู่ยอดภูยอดดอยบนเขาครับและจุดอุทยานต่างๆหรือจุดที่ต้นไม้เยอะๆนั่นแหละจะหนาวจัดที่สุดเลยอุณหภูมิจะไปแตะที่เลขตัวเดียวครับจะอยู่ที่ประมาณ 6-7 องศาบางจุดบางพื้นที่บนยอดเขาบนยอดภูนี่ครับอาจจะเกิดแม่คะนิ้งอาจจะเกิดน้ำค้างแข็งได้เลยนะครับในวันนี้มวลอากาศเย็นที่มาจากประเทศจีนครับตอนนี้มันได้มาปักหลักที่ประเทศไทยเรียบร้อยนะครับไม่มีกักแล้วครับมันมาทั้งหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องรออย่างเดียวครับก็คือรอมันอ่อนกำลังลงแต่ยังไม่มีท่าทีเลยครับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 18 ธันวาคมนี้ภาคเหนือจะเจอสภาพอากาศที่หนาวจัดนะครับจะพีคสุดนี่จะอยู่ในวันที่ 18 ธันวาคมครับความหนาวในภาคอีสานก็ภาคเหนือนี่จะไม่ค่อยแตกต่างกันมากครับจะพอๆกันเลยจะเป็นด่านแรกเลยนะครับในการรับความหนาวส่วนความร้อนในภาคเหนือนะครับค่อนข้างจะร้อนจัดด้วยสภาพอากาศพอๆกับภาคอีสานครับตั้งแต่เวลาช่วงเที่ยงจนถึง 4 โมงเย็นอากาศจะค่อนข้างอบอ้าวมากๆแล้วก็จะร้อนจัดด้วยปริมาณฝนในภาคเหนือครับจะมีอยู่ 3 จังหวัดที่มีโอกาสฝนตกแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายมีโอกาสฝนตกได้เลยจากกลุ่มฝนที่มันก่อตัวใน 3 จังหวัดนี้ครับจะเป็นกลุ่มฝนบางๆเบาๆพ่อแม่พี่น้องอุ่นใจได้ครับปริมาณฝนที่จะตกตอนนี้ไม่ตกหนักไม่ตกแช่ครับมันจะตกรินๆปล่อยๆเท่านั้นส่วนภาคกลางและภาคตะวันตกสภาพอากาศของภาคกลางและภาคตะวันตกจะเจอสภาพอากาศที่ร้อนและอบอ้าวความหนาวก็หนาวไม่จัดปริมาณฝนก็แทบจะไม่มีเลยจะมีแค่ 3-5% เท่านั้นมีโอกาสฝนตกรินๆปล่อยๆที่จังหวัดปทุมธานีมีโอกาสฝนตกมากที่สุดในภาคกลางครับแทบไม่ต้องลุ้นนะครับระวังความร้อนให้ดีๆครับมันจะร้อนจัดและค่อนข้างอบอ้าวเลยพ่อแม่พี่น้องที่ทำงานกลางแจ้งทำกิจกรรมต่างๆในกลางแจ้งนะครับใส่หมวกและเสื้อแขนยาวไว้ด้วยนะครับมีโอกาสที่เกิดโรคฮีทสโตรกเลยจากสภาพอากาศที่อบอ้าวตอนนี้ความร้อนในฤดูหนาวตอนนี้มันไม่ควรจะร้อนจัดขนาดนี้นะครับแต่มันก็เป็นไปแล้วครับ สาเหตุที่มันร้อนจัดเกิดจากมวลอากาศเย็นมาได้มาปะทะกับมรสุมครับทำให้สภาพอากาศของประเทศไทยตอนนี้แปรปรวนหนักเลยมีถึง3ฤดูในวันเดียวส่วนทางภาคตะวันออกครับไม่หนาวจัดไม่ร้อนจัดภาคตะวันออกตอนนี้เป็นภาคที่สภาพอากาศดีที่สุดครับไม่ร้อนจัดไม่หนาวจัดฝนก็ไม่หนักช่วงกลางคืนและช่วงฟ้าสางของภาคตะวันออกครับทุกจังหวัดเลยจะเจอสภาพอากาศเย็นๆครับอุณหภูมิหนาวสุดนี่จะอยู่ที่18องศาอุณหภูมิความหนาวจะทรงๆตัวครับส่วนความร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิจะอยู่ประมาณ 30-31 องศาครับไม่ร้อนจัดแต่ส่วนใหญ่จะเจอสภาพอากาศที่อบอ้าวมาดูภาคใต้ครับเป็นพระเอกของเราเลยในวันนี้จุดที่น่าเป็นห่วงที่สุดจะอยู่ทางภาคใต้ตอนล่างนะครับทุกจังหวัดจะมีฝนแน่นอนจะไล่ไปเลยตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีพังงากระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสจังหวัดที่น่าเป็นห่วงที่สุดครับจะอยู่ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ปัตตานียะลานราธิวาสเป็นจุดที่พีคที่สุดกลุ่มฝนชุดใหญ่มาได้มาปักหลักที่3จังหวัดนี้สาเหตุที่มีโอกาสฝนตกและต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับมันเกิดจากมรสุมที่อยู่ทางประเทศมาเลเซียนะครับมันได้ขยายตัวเข้าประเทศไทยมันมาปักหลักและมันมาจุติที่3จังหวัดนี้3จังหวัดชายแดนภาคใต้เตรียมรับมือกับฝนชุดนี้ให้ดีๆครับพ่อแม่พี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ติดตามกลุ่มฝนให้ดีๆเลยนะครับประเทศมาเลเซียตอนบนเจอฝนตกหนักเท่าไหร่3จังหวัดชายแดนภาคใต้จะเจอฝนตกเท่านั้นเลยครับไม่ได้แตกต่างกันเลยเพราะว่ามันเป็นกลุ่มฝนชุดเดียวกันครับส่วนภาคใต้ตอนบนเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองสภาพอากาศในช่วงกลางคืนแต่เย็นๆไม่ค่อยหนาวจัดกลางดีหลับสบายส่วนกลางวันนี้สภาพอากาศจะอบอ้าวและค่อนข้างร้อนจัดด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องปรับตัวและรับมือให้ดีๆเลยกับสภาพอากาศที่แปรปรวนและเปลี่ยนแปลงตอนนี้มาดูพยากรณ์อากาศจาก ECMWF กันครับศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปในวันที่ 16-17 ธันวาคมนี้ครับไทยตอนบนจะมีอากาศเย็นถึงหนาวจัดและครับอุณหภูมิก็จะลดลงอีกด้วยและมันก็จะลดลงเรื่อยๆสาเหตุที่ทำให้ความหนาวตอนนี้หนาวจัดนะครับในประเทศไทยตอนบนเพราะว่ามันมีความกดอากาศสูงในมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนี่นะครับที่มันแผ่ลงมาปกคลุมทางไทยตอนบนส่วนภาคใต้ตอนล่างครับยังคงมีฝนตกหนักและฝนจะตกหนักต่อเนื่องด้วยจังหวัดที่ต้องระวังนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส3จังหวัดชายแดนภาคใต้น่าเป็นห่วงที่สุดรับมือให้ดีๆเลยกลุ่มฝนชุดนี้ที่อยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนื่องจากมันมีลมตะวันออกเฉียงเหนือนี่นะครับที่มันพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มันจะมีกำลังแรงขึ้นด้วยส่วนทางคลื่นลมในอ่าวไทยและทะเลอันดามันครับจะมีกำลังค่อนข้างจะแรงมากๆเลยโดยอ่าวไทยตอนล่างนี้จะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรเลยจุดที่มีฝนฟ้าคะนองนี่คลื่นจะสูงประมาณ3เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรจุดที่มีฝนฟ้าคะนองนี่คลื่นก็จะสูงประมาณ2เมตรส่วนอันดามันครับจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรจุดที่มีฝนนี่คลื่นก็จะสูงประมาณ2เมตรส่วนในวันที่ 17-18 ธันวาคมนี้ครับจะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นและจะมีหมอกในตอนเช้าบางๆเบาๆครับไม่ค่อยหนาจัดไม่ค่อยหนาเตอะเท่าเมื่อวานแล้วส่วนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะยังคงมีอากาศเย็นๆและหนาวจัดอยู่และจะมีฝนตกเกิดขึ้นได้เลยและทะเลจีนใต้จะมีกำลังอ่อนลงแล้วนะครับประกอบกับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่เคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหลังจากนั้นครับในวันที่ 19-20 ธันวาคมไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิที่ลดลงแล้วนะครับจากจุดที่มันมีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนนะครับที่มันแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนประกอบกับมีลมตะวันตกครับในระดับบนที่พัดปกคลุมทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้ไทยตอนบนมีอากาศเย็นและจะมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้เลยในภาคเหนือส่วนภาคใต้ครับในวันที่ 17 ถึง 21 ธันวาคมจะมีฝนลดลงแล้วนะครับแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อยู่ฝนที่ตกหนักฝนตกสะสมนี่จะเน้นทางภาคใต้ตอนล่างครับเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมทางอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังอ่อนลงแล้วนะครับส่วนอ่าวไทยตอนล่างครับจะมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรจุดที่มีฝนฟ้าคะนองนี่คลื่นจะสูงประมาณ2เมตรส่วนอันดามันนี่จะมีคลื่นสูง1เมตรเท่านั้นทางฝั่งคลื่นก็จะสูงประมาณ1เมตรเท่านั้นจุดที่คลื่นจะสูงหน่อยก็คงจะเป็นจุดที่มีฝนในกลางทะเลนะครับมาดูพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุกันครับ24ชั่วโมงข้างหน้านี้ภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนตกต่อเนื่องและฝนตกหนักหลายจุดด้วยจังหวัดที่ควรระวังครับจากฝนจุดนี้ปัตตานียะลานราธิวาสก็คือ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นแหละเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนภาคใต้ตอนบนและทะเลอันดามันจะมีกำลังค่อนข้างจะแรงเลยนะครับและจะแรงขึ้นเรื่อยๆด้วยพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในภาคใต้ตอนล่างต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนก็จะตกสะสมด้วยอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มดินโคลนสไลด์ได้เลยใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ระวังกลุ่มฝนชุดนี้ให้ดีๆครับส่วนทางด้านคลื่นลมในอ่าวไทยตอนล่างครับจะมีกำลังค่อนข้างจะแรงเลยโดยอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรเลยนะครับอาจจะไปแตะที่3เมตรครึ่งได้เลยนะครับจุดที่มีฝนฟ้าคะนองนี่คลื่นอาจจะไปแตะที่4เมตรเลยอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรเท่านั้นจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงประมาณ2เมตรครับพ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงครับในอ่าวไทยและอันดามันต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับหลีกเลี่ยงจุดที่มีฝนจุดนั้นจะน่ากลัวมากๆโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างถ้าให้ดีครับงดออกจากฝั่งก่อนเลยในช่วงนี้ในวันที่ 16 ธันวาคมมาดูพยากรณ์อากาศรายภูมิภาคกันครับภาคเหนืออากาศจะเย็นตอนเช้าครับจะมีหมอกบางๆเบาๆอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาอุณหภูมิต่ำสุด 16 องศาสูงสุด 31 องศายอดดอยอากาศจะหนาวจัดจะลดลงจากเมื่อวานนะครับเมื่อวาน 7 องศาวันนี้ 6 องศาลดลงแล้วจะหนาวกว่าเมื่อวานนะครับในบนดอยลมตะวันออกเฉียงเหนือความแรงลม 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศจะหนาวครับและมันจะนำพาลมมาด้วยลมจะค่อนข้างแรงเลยนะครับในภาคอีสานอุณหภูมิต่ำสุด 15 องศาสูงสุด 32 องศายอดดอยอากาศหนาวจัดจะอยู่ที่ 10 องศาแต่ไม่ค่อยหนาวจัดเท่าภาคเหนือนะครับสำหรับบนดอยลมตะวันออกเฉียงเหนือความแรงลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางอากาศจะเย็นตอนเช้าครับไม่เย็นจัดไม่หนาวจัดแต่ระวังลมไว้ด้วยนะครับอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาอุณหภูมิต่ำสุด 19 องศาสูงสุด 32 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความแรงลม 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกอากาศเย็นตอนเช้าครับแล้วก็จะมีลมแรงตามมาอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาอุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาสูงสุด 32 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความแรงลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรเท่านั้นห่างฝั่งคลื่นก็จะสูงประมาณ 1 เมตรเท่านั้นความสูงคลื่นจะอยู่ประมาณ 1 เมตรนั่นแหละในภาคตะวันออกไม่ค่อยสูงมากภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่จะมีฝนตกหลายจุดหลายจังหวัดนะครับจังหวัดที่ต้องระวังฝนชุดนี้นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาสูงสุด 32 องศาตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความแรงลม 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2 เมตรจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความแรงลม 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความแรงของลมที่ค่อนข้างจะแรงมากๆเลยครับในภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งทะเลอ่าวไทยทะเลจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรเลยจุดที่มีฝนนี่คลื่นอาจจะแตะที่ 3 เมตรครึ่งได้เลยครับเรือเล็กงดออกจากฝั่งก่อนครับในวันที่ 16 ธันวาคมนี้ในภาคใต้ฝั่งทะเลอ่าวไทยภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับหรือฝั่งทะเลอันดามันจะมีฝนเหมือนกันครับจะอยู่ที่30%ของพื้นที่เท่านั้นไม่ค่อยหนักเท่าภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับจังหวัดที่มีโอกาสฝนตกใน 30% นี้จังหวัดตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาสูงสุด 33 องศาตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาครับลมตะวันออกเฉียงเหนือความแรงลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรเท่านั้นจุดที่มีฝนคลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตรตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความแรงลม 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรจุดที่มีฝนคลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตรไม่ค่อยน่ากลัวเรื่องฝนและคลื่นครับในภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งทะเลอันดามันเรือเล็กหรือเรือใหญ่เดินทางสัญจรเดินทางหาปลาได้ตามปกติครับไม่ต้องระวังระวังแค่จุดเดียวครับระวังจุดที่มีฝนฟ้าคะนองในกลางทะเลจุดนั้นคลื่นจะสูงกว่าเพื่อนในฝั่งทะเลอันดามันทางด้านกรุงเทพและปริมณฑลอากาศจะเย็นตอนเช้าครับแล้วก็จะมีลมแรงตามมาลมจากค่อนข้างกระโชกเลยนะครับในกรุงเทพและปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาอุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาสูงสุด 33 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความแรงลม 15-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือพยากรณ์อากาศจาก ECMWF และกรมอุตุขอบพระคุณมากครับ